สวัสดีครับพี่น้องผมมาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ วันนี้เฮากับผ้า ผ้าเพาะเมล็ดผักหวานนะครับ ก็ผมอะไรเมล็ดผักหวานมานะครับ เราก็เอามา เซน้ำนะครับเอาไปเซน้ำ เอามาเซน้ำ ไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับ เซน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เป็นเม็ด ผักหวานป่านะครับ เซน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นครับเอา ไปล้างนะครับอีกเกลือหนึ่งนะครับ เสน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นเอามาล้างนะครับ เก็บออกก่อนนะครับ เอามาล้างด้วยน้ำ ที่ออกมาล้างนะครับ ดีนะครับจมดีนะครับ ตัวนี้มาจากสวนตาลำพัดนะครับมีเมล็ดฟูเม็ดเดียวนะครับคือว่า เทศดีๆนะครับเมล็ดเพิ่นนะครับจมทุกเม็ดนะครับ มาจากสวนตาลำพัดนะครับตัวนี้ เม็ดพันธุ์ผักหวานป่า ยอดเหลืองใบใหญ่นะครับมาจากสวนตาลำพัดนะครับตัวนี้ ล้างออก นี่มีแค่เม็ดเดียวนะครับ ที่ฟูนะครับ เก็บออกเลยนะครับ คือว่าสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นแล้วเอากดนะครับกดฝัง ดินนะครับ ฝังดินเอาตั้งแข้งลงนะครับ นอนลงนะครับ ฝังดินนะครับ ที่กันตอนกระบยานะครับเสียน้ำไว้หนึ่งคืนก่อนนะครับ กดฝังดิน ครึ่งเมล็ดนะครับ นอนลงนะครับ เพราะว่ารากมันจึงจะได้สมบูรณ์นะครับ นะครับ เมล็ดผักหวานนะครับมันจะงอกออกฝั่งทางนี้นะครับ ทางนี้มันจะเป็นจุกนะครับมันจะมันจะออกสวนทางกันนะครับมันจะงอกออกฝั่งทางนี้นะครับ ฝังดินนะครับ ขุดฝังดินไปเรื่อยนะครับ ครับมาเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเสร็จนะครับ ครับผมหลังจากที่เราก็กบดินนะครับ กบดิน จวบนิดนึงนะครับ รดน้ำนะครับ หลังจากรดน้ำนะครับ ปลาไปนะครับอีกประมาณ สี่วันนะนะครับ เราจึงจะปลูกนะครับ อีกสิบสี่วันนะครับ เราจึงมาพอกันนะครับโอเคครับ หวานป่านะครับเราเพาะไว้แล้วนะครับ จะไปปลูกมาลงถุงดำนะครับ ถมใส่ ดินไว้แล้วครับสิบห้าวันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาออกมานะครับแช่น้ำนะครับ โอเคครับไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเฮ็ดจังไดต่อนะครับ อันนี้เข้ามาหานะครับเราเอามาถอนขึ้นมาแช่น้ำนะครับแช่น้ำ น้ำนะครับ ครับหาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะไปลงปลูกลงถุงดำนะครับ ถ้าบ่ลงปลูกลงถุงดำก็ไปปลูกเลยก็ได้นะครับ ครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับสิบห้าวันนะครับ สิบห้าวัน ครับ งามๆนะครับ สิบห้าวันมันจะเหมาะพอดีนะครับ ข้างในก็บอกเกิดนะครับ ไม่สมบูรณ์ก็ยังไม่เกิดนะครับ ครับหากเงานะครับ เอาละครับ ไปเบิ่งกันต่อนะครับ ว่าที่จังไหนต่อนะครับ เดี๋ยวหลังเก็บออกกันครับ แต่ก็มีนะครับ ว่าจะเกิดหรือบ่เกิดนะครับ แต่ออกก็มีนะครับ สิบห้าวันนะครับ ตัวไหนมันฟูนะบ่สมบูรณ์แล้วครับหน่วยนะ โอเคครับ นะครับ สิบห้าวันสิบห้าวันสวยนะครับ เด็ดดักสวยๆนะครับ ครับ บวบที่สวยนะครับ ครับ อีกหนึ่งกระถางนะครับ สวยนะครับ ตักยาวแล้วนะครับตัวนี้ เพาะอยู่ประมาณสองร้อย ร้อยเศร้าเมล็ดนะครับ อาจจะได้อยู่ถึงถึงน่าจะอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงบ่งออกก็มีนะครับ ยังบ่ทันได้งอกก็มีนะครับน่าจะบ่สมบูรณ์นะครับที่บ่งอก ยาวนะครับ โอ้ตัวนี้หักยาวแล้วนะครับ มันหางอก ยังบ่ทันได้ต้องกระแตกนะครับ บ่สมบูรณ์ นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปผ่าไปแล้ว ครับผมมาจากใดนะเฮามาแทงลงดินนะครับเอาไม้ กดลงนะครับใส่ไม้ตะเกียบเรือไม้ยังก็ได้นะครับกลมๆกดลงตรงกลางนะครับ แล้วก็หย่อนเมล็ดลงนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางแล้วก็หย่อนลงนะครับเอาหากมันลงนะครับ ขวักขวักนิดนึงนะครับ กดบีบไปนิดนึงเออ ครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ ครับเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ปักไว้นะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แตกยอดออกประมาณสักสามสี่ใบนะครับเราจะเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยว ยางลงดีๆก่อนนะครับ ไปนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเป็นกันตอนเสร็จนะครับ ผมหลังจากที่เราฝังเมล็ดแล้วนะครับเราจะรดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำนะครับ นี่ เรารดน้ำนะครับหลังจากนั้นก็สองมือ นะครับเทื่อหนึ่งนะครับ รดน้ำสองวันครั้งนะครับ หรือสามวันครั้งแล้วแต่ดินนะครับ เราต้องร่องเป็นถุงนะครับร่องผืนนะครับฉะนั้น หามันจะยังลงผืนนะครับแต่เราบ่ร่องนะครับ รอไปอีกประมาณ เดือนกว่าเกือบสองเดือนนะครับ เราถึงจะไปปลูกลงดินได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตาม ช่องมินินำในเด้อครับมักอะไรถือใจก็แชร์นะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มาทาน